โอ้ยชิลมากสบายมาก ไปไหนหมดเนี่ย
อันมีคน
ไม่เอาท้องเสียกินคนยัง
เป็นไงวะ
บีทาเก้น เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ น้องนินเหรอ เฮ้ยทุกคนน้องนินมา
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะแล้วก็ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V2
ไม่ให้พูดเลยเหรอ
และ ที่สำคัญนะ <laughs> ฝากอีกหนึ่งช่องนะคะทุกคนเป็นช่อง
LNA เล็กกับอ๋อมเป็นช่องคู่เราสองคนนะครับผมนะอยากให้น้องอ๋อมขึ้นโปรไฟล์ช่องไว้ให้นะครับ
ใช่ ค่ะก็ <coughs> ที่มาวันนี้เนี่ย พวกเราจะเดินทางมาหาท่านเท้าท่านลุงเท้าแต่ก่อนไปหาเนี่ยพวกเราตั้งใจว่าเดี๋ยว จะแบ่งเป็น2คลิปอีกคลิปหนึ่งเราจะนั่งมา คืออ๋อมได้บอกพี่แฝดไว้ว่าที่เนี่ยมีอะไรนะบ่อน้ำ ลำธาร
ไม่ใช่เขาเรียกว่าลำพาชีไม่ใช่บ่อน้ำลำห้วยลำพาชีในป่า
แล้วมันเหมาะกับแบบการตั้งแคมป์ก็เลยถามว่า
ใช่นี่จุดนี้เลย
จะมาตั้งแคมป์กันไหม พี่แฝดได้ว่าโอเคพวกเราก็เลยนี่แบกสัมภาระแล้วก็อาหารมากินที่นี่เลยนะ ก็คิดว่า น่าจะ ได้บรรยากาศ
อากาศเป็นใจด้วย
พอสมควรแหละ เราก็เลยจะมา ตั้งแคมป์กัน มากิน
ซึ่ง
ก่อนจะไปหาท่านลุงเนาะ
จะมีเสียงผู้คนด้านหน้านู่นเสียงมาสะท้อนเข้ามาเขามาเล่นน้ำกันต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนทุกคนนะใครก็ลงมาที่น้ำนะลงมาหาน้ำทั้งนั้นแม้กระทั่งสัตว์ก็เหมือนกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมกับน้องออมเนี่ยจะเริ่มทำการตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้การตั้งแคมป์ตรงนี้เพื่อพักผ่อนอัธยาศัยแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆ
เขาจะเล่นน้ำ
FC ได้ดูกันด้วยเสียงผมยังแหบๆอยู่นะเพราะว่ายังมีแบบอาการแบบไอไข้นิดหน่อยนะพี่
แต่ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยว EP ถัดไปค่อยเดินทางไปหาท่านลุงเท้ากันเนาะไปเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแคมป์กันเลยดีกว่าทุกคน
ครับ ไป go ได้ไหม ก็ เดินแบกของกันมาก็ทุลักทุเลอยู่นะเข้ามาในป่าเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งนะ แต่เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ให้คลิปมันออกมาดูดีเราก็ เต็มที่นะกับการ
จริงๆอ่ะ
ทำคลิป
<laughs> เอาเก้าอี้มา3ตัวนี้เอาตัวเล็กมาด้วยเผื่อแบบว่าไม่อยากนั่งตัวใหญ่ น่ารัก สวยน่ารักตรงนี้ก็ ร้อนมากทุกคนจะบอก
อยู่บ้านไม่ได้เลยเนาะ
ร้
ซึ่ง <coughs> ที่เราเนี่ยตั้งใจมากๆกับคลิปนี้ ให้พี่ทุกคนได้เห็นธรรมชาติรอบๆด้านหน้ารอบด้านนะ สินค้าเราก็มีขายนะครับผมเป็นเก้าอี้แคมปิ้งเก้าอี้สนามพิงหลังแบบนี้
ตัวนี้1แถม1นะคะทุกคน
1แถม1ราคาเท่าไหร่239 บาท
239 บาท
นี่แข็งแรงมากเก็บง่ายด้วยทุกคนนะ สีกากีสวยมากมีหลายสีให้เลือกเนาะ มีกระเป๋าข้างมีหมอนนุ่มๆให้ด้วยนะนี่หมอนนุ่มๆเลยกระเป๋าข้างด้วยนะ ไง
สบายมาก
โอเคไหม ว้าว คือมันบรรยากาศดีมากนั่งริมน้ำนะ มีน้ำ มีร่มไม้ทุกคนนะ แล้วเอามีมันตัดแต่งนี่มากเลยอ๋อม นะตัดแต่งเนี่ยให้มันล้ม
โอ้ย ไม่ต้องไปตัดหรอกปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
สวยมากดีมาก
สบายนะ
perfect มากทุกคนนะก็วันนี้ชิวๆไปเลยทุกคนนะชิวๆทั้งวันเลยนะครับ ทุกคน อากาศดีมาก นะผมพยายามจะตั้งหลายๆมุมหลายๆจุดให้ทุกคนได้เห็นถึงบรรยากาศที่สวยงามนะ ก็บอกเลยว่า เราสองคนเนี่ย ทำคลิป ให้พี่ๆ FC ได้เห็นบ่อยๆคู่กันแล้วก็เลยตัดสินใจเปิดช่องเนาะเปิดช่องคู่กันเพื่อเป็นคลิปส่วนตัวไปเลยสองคนนะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมที่เข้าไปติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์พวกเราแล้วก็ที่สำคัญเข้ามาอุดหนุนเราสินค้าเราเนาะเวลาเราขายของในแอปดำนะหรือแอป TikTok นะครับ ได้ไหม เอออ่อมที่เนี่ยมันจะมี ลิงอ่ะ
ที่ไหน
ข้างฝั่งนี้นะข้างฝั่งมาจากไหนไม่รู้พี่ฝูงใหญ่มาก ถ้ามาโดดน้ำมากินพวกมะเดื่อ เวลามะเดื่อสุกอ่ะมากินมะเดื่อกันนะ
อ๋อ
ไปทั่วเลยฝั่งเนี้ย
ก็จะบอกว่าวันนี้เราก็ชิลๆนะ ถึงต้องดูก่อนเหมือนกันว่า จะเจออะไรหรือเปล่าเพราะว่าเรามาตอนก็เนี่ยบ่ายนะทุกคนเป็นช่วงบ่ายโมงกะแต่ว่าสักบ่ายสามเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาท่านลุงเท้ากันละ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็จะเอาของไว้นี่แหละจะไปแค่ตัวเปล่าเนาะเพราะว่าเราแบกไปไม่ไหวเพราะว่าที่เรามานั่งเนี่ยใกล้หมู่บ้านกว่าจุดที่ท่านลุงเท้าอยู่
ที่ไปบ่ายสามเพราะอะไรเพราะว่าลุงเท้าออกเป็นเวลา
อืม
บ่ายโมงเขาไม่ออกมาแน่นะจะไม่เจอแน่นะเขาออกมาช่วงเย็นใช่ไหมอ้อม ได้ไหม อากาศดีมากเลยครับ อยู่บ้านไม่ได้นะพุ่งตรง อ้อมก็อยู่ห้องไม่ได้ที่ห้องเช่าอ่ะร้อนพี่น้องห้องอ้อมไม่มีแอร์นะ เป็นห้องพัดลมนั่นแหละครับถูก
อายมากห้องไม่มีแอร์
แต่น้องอยู่ได้นะน้องบอกว่าน้องอยู่ได้ดีกว่าเสียเงินเยอะ
มาทำงานที่ราชบุรีนะพี่แฝดชวนเพราะว่าเป็นห่วงไม่อยากให้เดินป่าพิการคนเดียว ถามว่าออมอยู่บ้านได้ไหมออมก็อยู่ได้
อืม
ทำงานช่วยพ่อช่วยแม่ได้เดินป่าที่กาญจนบุรีได้แต่ว่าพี่แฝดก็ได้เดินทางไปขอพ่อกับแม่ให้เรียบร้อยแล้วว่าขอเอาออมไปอยู่ด้วย
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่แฝดชวนออมไปอยู่บ้านแต่ว่าออม ไม่สะดวกใจนะ โอ๊ย ยุ่ง
น้องอาจจะยังไม่พร้อมนะพี่ FC ก็ไม่เป็นไรเราไม่บังคับ วันนี้ก็เลยชวนเขาออกมาข้างนอกนั่งในป่าทำคลิปให้พี่ทุกคนได้เห็นได้ดูกันด้วยเพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้จริงๆร้อนร้อนมาก กับ มานั่งติดริมน้ำเนี่ยเย็นเนาะเราเล่นน้ำก็ได้นะ เดี๋ยวร้อนๆเราผมกับน้องอ๋อมก็จะลงไปเล่นน้ำกันนะพี่ เย็นสบายมาก
อาจจะเป็นขากลับก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวตัวเปียกอีกเนาะไปหาท่านลุง
อืม ใจ กระป๋องสวยเนาะ น่าไปใส่พวกเครื่องปรุงนะพี่
อันนี้ก็หายป่วยแล้วนะหลังจากที่ป่วยมา เกือบอาทิตย์นะไอไม่หยุดเลยนะอันนี้ก็เริ่มดีขึ้น
อืม อืม
ก็ไม่ค่อยได้เห็นได้ถ่ายคลิปร่วมกันเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้พี่แฝดป่วยแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาถ่ายหลังๆเนี่ย
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม <coughs> เดี๋ยว นั่งชิวๆตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ ที่ผมมาน้องอ๋อมวันนี้เพราะว่าน้องอ๋อมบอกว่าท่านเท้า อยากให้ผมเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ท่านนะพร้อมหน้าพร้อมตากับน้องอ๋อม เพราะว่าผมเนี่ย แล้วความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณผมมันโดนผีป่าตนหนึ่ง ที่ผมไปเจอที่ห้างที่ผมสร้างไว้คุณจำได้ไหมเป็นน้ำตกที่เป็นอ่างวงกลมอะบ่อน้ำวงกลมอะ ซึ่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นซึ่ง ผมเล่นน้ำแล้วโดนแกล้งโดนผีป่าสาวแกล้ง ลุงเท้าก็เลยบอกว่าอยากให้ผมเข้ามาเขาอยากทำพิธีล้าง สิ่งสกปรกออกไป มันอาจจะยังเกาะติดตามในร่างกายเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ เรื่องแบบนี้แล้วก็ให้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับผมนะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับผมนะ อากาศดีเนาะไม่เห็นปลาเลยอะทุกคน งั้นเขาเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ เล่นน้ำไหม ไม่เล่นหรอ น้ำไม่ลึกน้องอ๋อมนะบอกว่า ต้องบอกว่าน้องอ๋อมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะ แต่ไม่
เฮ้ย เอาอันไหน
อันนี้
ทำไมถึงเอาอันนี้
เคยกินแล้ว
<laughs>
ไม่อร่อย น้องอ๋อมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่ไม่ใช่เรื่องน่าอายพี่มันเรียนรู้กันได้ ก็ต้องบอกเลยว่า มันก็มีประโยชน์นะถ้าว่ายน้ำเป็นอ่ะ
จะบอกว่า แต่ก่อนนะ ไร่อ๋อมเนี่ยติดเขื่อนนะ ก็ไป ไร่ทุกวันแต่พ่อไม่เคยให้ลงเล่นน้ำเลย พ่อจะเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องนี้มากๆเลย ไม่ปล่อยให้ไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆ
ก็เลยว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เคยอยู่ไกลสายตาพ่อกับแม่แบบพ่อกับแม่เป็นคนที่แบบว่าดูแลแบบดีมากๆ เชื่อไหมว่าทั้งตัวเนี่ยไม่มีแผลเป็นเลย ตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีแผลเป็นเลย
เพราะว่า
พ่อกับแม่แบบ ดูไม่ต้องคลาดสายตาเลยทุกคนไม่เคยแบบล้ม ไม่เคย เดินชนไม่เคยอะไรอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยลำบากนะทุกคน ว่าที่บอกทั้งหมดเนี่ยไม่ได้บอกว่าสบายนะเพียงแค่แบบ หมายถึงว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะ เซฟ ในเรื่องแบบนี้มากๆ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้หมึกกรุบ
กุ้ง
อันนี้กุ้งกรุบ <laughs> อร่อยดีผมชอบกิน กินไหม
ที่ให้กินแล้ว มันเป็นหุ่น
โอ้สั่งมาไหมแล้วเอามาปรุงเองเอาไหม อยากกินไหม ไม่กินแล้วหรอ แบบนี้เราสั่งมาแล้วเราก็มาปรุงเองได้มาลาบก้อย เสียงคนชัดมากๆเลยนะ
มันดังขึ้นมาตามน้ำไหม
เห็น FC อ่ะ คอมเมนต์เป็นห่วง พี่แฝด ทั้งสองคนเลย สาเหตุอันเนื่องมาจาก คนรักของดวงฤดีที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเขา เป็นเพื่อนเขาใช่ไหม
อืม
ที่มาทำร้ายอะ ในเรื่องเนี้ย FC ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆเพราะว่าออมเห็นหลายคอมเมนต์แล้วว่าให้ระวังตัวเป็นไปได้ไม่ให้เดินป่าเพราะว่า มันอาละวาดแล้วก็ตอนนี้อันตรายกับชีวิตแล้วพี่แฝดมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไง
ถ้ามาตัวต่อตัวนะพี่ไม่กลัวนะผมมาได้หมด ผมใส่ด้วยไม่ยั้งเลยแต่ถ้ามาสองคนสามคนน่ะ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่นะของดีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะเพราะมันก็เป็นคนเหมือนเราเนี่ย นะ ผมสู้ได้นะแต่ว่าถ้าสองคนสามคนน่ะเราก็ไม่ทันรับมือเหมือนกัน
ส่วนออมนะ จะขอ เจรจาก่อนแล้วกัน วิธีป้องกันตัว ที่เซฟที่สุดก็คือต้องเจรจา ให้เหยื่อตกเป็น เป้าหมายของเราไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อเขา พยายามพูดจาไกล่เกลี่ยไต่ความ ถ้าเขาไม่มีการศึกษาในการรับฟัง เราก็ควรที่จะ หลบหลีกหลบเลี่ยงในการหลีกหนีไม่พยายามพูดต่อแล้วก็ ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำเอาตัวรอดหนีอย่างเดียววิ่งสุดความสามารถ
ทุกวันนี้ผมเข้าป่านะ อาวุธต้องติดไม้ตลอดนะ ป้องกันตัวเองนะ ไม่พกไม่ได้เลยอันตรายมาก
แต่สิ่งสำคัญนะทุกคน ผมว่า เขาไม่น่าจะมาทำร้ายออมหรอกเพราะว่าออมไม่ได้มีความยุ่งเกี่ยวอะไรกับ ดวงฤดีอยู่แล้วแล้วก็พี่แฝดใหญ่อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า ทุกคนหายห่วง
แต่ไว้ใจไม่ได้แต่ไว้ใจไม่ได้พวกนี้
ไว้ใจไม่ได้แหละแต่ว่าเนี่ยก็อย่างที่บอกใช่ไหม ถ้าเจอเขาก็ควรหลีกเลี่ยงเนาะ อย่างที่พี่ FC บอกว่าไม่ต้องไปพูดคุยกับเขาก็ ออมก็พยายามนะครั้งก่อนก็ไปเจอเขาในป่านะแต่ออมไม่ทักแล้วก็ไม่ถ่ายด้วย
อืม อืม
หลีกเลี่ยงกันโดน FC พูดถึงในเรื่อง แย่ๆใส่ด้วย
อืม
ว่าไปพูดคุยกับเขาเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาสิ่งที่ FC จะพูดอะ FC สมน้ำหน้านะไม่ใช่ว่า FC สงสารเรานะ
อืม
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่อง ไม่สมควรนะเพราะว่าถ้าเจอเขาก็คงไม่ถ่ายแหละเดินหนีเดินผ่านไปเลย
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับน้องอ่อมเนี่ย นั่งกันชิวๆน้ำใสมากพี่ๆดูดิ แสงส่องออกไปนี่คือเห็นหินด้านล่างพี่ๆนะ ใสจริงๆแล้วก็ ตรงเนี้ยต้องบอกว่าเป็นจุดน้ำที่ตอนหน้าฝนเนี่ยอ่อมโอ้โหขึ้นเยอะมาก ขึ้นถึงด้านบนเนี่ยที่เรานั่งเนี่ยคือไม่เหลือเลยนะพี่นะน้ำขึ้นหมดเลยนะ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้ว นะใสมากๆความใสของน้ำเนี่ย แล้ว เป็นน้ำที่แบบว่าเป็นเส้นหลักของป่า <coughs> ป่าก็คือตรงนี้จะเป็นเส้นหลักเลยจะหล่อเลี้ยงชุมชนคือเส้นนี้เลยนะพี่นะ มีตลอดไม่มีวันแห้งแล้วก็อะไรว่าอะไร ให้ชาวบ้านได้ทำไร่ทำนากันก็เพราะว่าน้ำเส้นนี้แหละนะเลี้ยงชีวิตคนเรา
มึงเชื่อไหมว่าเดินไปเนี่ยไม่สุด
ไม่สุด
ไม่มีสุดทาง
ก็เส้นนี้ลงไป ถึงแม่น้ำใหญ่เลย ที่ไหนนะ ไปแม่น้ำราชบุรีอ่ะ
แม่กลองอ่ะ
เส้นเนี้ยเป็นน้ำแม่กลองนะพี่นะไปเชื่อมโยงหากันหมดเลยเป็นเส้นน้ำของตะนาวศรีแม่น้ำจาก
ลำภาชี
ลำปะชีในป่าลึกเลยนะพี่นะนี่
ไปไหลรวมกันอยู่ที่แม่น้ำกลองแม่น้ำกลอง
ใช่ แม่น้ำแม่กลองใช่ นะมันทำไทยดูน้ำใสแค่ไหนนี่ครับพี่ FC คือ ตอนแสงไม่ส่องอ่ะมันก็ดูเห็นอยู่นะมันก็พอเห็นอยู่นะพี่เจไหม แต่พอแสงส่องเนี่ยทุกคนดู ความใสความสว่างใต้น้ำเนี่ย ถ้ามีปลา มีกุ้ง มีหอยก็เห็นชัดเจนทุกคนนะใสมาก ใสจริงๆนะพี่ๆนะเห็นแล้วอยากเล่นเลยน้องออมเล่นน้ำไหม ฮะ พี่ก็ไม่อยากเล่นหรอกแต่ว่าเรามานานๆทีเดี๋ยวก็เล่นน้ำด้วยกันได้นะ น้ำใสมากเส้นใหญ่มากๆเลย สวยมาก <coughs> วันนี้ไม่เห็นฝูงลิงเลยนะพี่ๆนะปกติจะมีลิงเนี่ยวิ่งมาเป็นฝูงนะพี่นะหาของหาอาหารกันมากินพวกมะเดื่อปลาอย่างเงี้ยนะ ลิงเงียบเลยพี่ไม่รู้ว่าโดนคนล่าหรือเปล่า พวกคนไล่ล่ามันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน เป็นไงชิลไหม
อืม
ชิลไหมสบายนะ โอ้ยชิลมากสบายมาก ไปไหนหมดเนี่ย
<laughs> มีคน
ไม่เอาท้องเสียกินคนกัน
เป็นไงวะ
บีทาเก้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ใครอะ น้องนินเหรอ เฮ้ยทุกคนน้องนินมา ทุกคนเจอไหม น้องว่ายขึ้นมาจากข้างล่างเนี้ย
น้องนินมาจากไหน
น้องนินขึ้นมาก่อนน้องนินไหม พี่ FC เห็นน้องนินไหมทุกคน
น้องนินขึ้นมาก่อน
ตกใจมากพี่ น้องว่ายขึ้นมาจากบนนี้พี่ โอ้ขึ้นได้ไหมขึ้นไหม มาพี่จับน้องนิน หนาวไหมเนี่ยโอ้ลืมไปเขาเป็นแพนะ น้องมาจากไหนเนี่ย
มา ได้น้ำ
มานี่ก่อนมานั่งก่อน
อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อ่ะน้องนี่นั่งได้ไหมอ่ะนั่งเก้าอี้ไหม นั่งเก้าอี้ไหม ไม่นั่งเหรอ น้องบอกน้องตัวเปียกนะอ่ะนั่งมาเห็นก่อน แล้วมาได้ไงเนี่ย
ผม เดี๋ยวมาบอกเป็นกับพี่อ้อม
บอกว่า
ผมอยากเกิดเป็นลูกกับพี่อ้อม
อ้าวแล้วเป็นไรอ่ะแล้วดึงไม่ดีอ่ะ
ผมอยากเกิดเป็นคนปกติ
อ๋อ
บางคนก็ยังงงๆนะว่าทำไมน้องอยากเกิด น้องเป็น ลูกของพญานาคนะพี่
คนในเมืองเป็นนาคา
ใช่
แล้วทำไมล่ะแล้วทำไมหนูถึงอยากเป็นคนปกติของพวกเรา เป็นพญานาคมันก็ดีอยู่แล้ว
ผมไม่มีเพื่อน
อ๋อก็คือเห็นพวกพี่อยู่แบบนี้มีเพื่อนฝูงมีผู้คนมากมายมี น้องๆหนูๆเล่นกันเยอะแยะหนูก็อยากเล่นบ้างใช่ไหม
คือน้องเนี่ยเคยไปอยู่บ้านพี่แฝดแล้วก็เจอกับน้องต้นไม้ได้ผูกพันกับน้องต้นไม้มากๆแต่ด้วยความที่น้องอยู่กับผู้อื่นได้ไม่นานเพราะว่าน้องต้องอยู่ในน้ำตลอดเนาะแบบ
แล้วก็เด็กๆอีกหลายคน อ๋อ อยากเกิดเป็นคนแล้ว
ตอนแรกเนี่ย เห็นว่าเป็นลูกในอดีตชาติของดวงฤดีแล้วพอได้มาเจอกันก็มีความผูกพันกัน
อืม แล้วดวงดีเขาไม่ให้น้อง
ไปช่วงหนึ่งเนาะ อ
นินไปเกิดเหรอ
อมไปเจอดวงฤดีละ
ผมไม่เจอเขาแล้ว
อ๋อดวงดีไม่เจอดวงดีเลย
พี่ไปเจอมาแล้วนะดวงฤดีเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยแล้วเขาก็ ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาส่วนตัวอยู่เนาะ อยากให้น้องนินทำใจเรื่องนี้เลยว่าดวงฤดีเขาน่าจะไม่พร้อมน่าจะยังไม่พร้อมนะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร น้องนิน ฟังพี่นะเราพอใจที่เราเป็นก็พอแล้วตอนเนี้ย เราเป็นพญานาคเราดีกับพวกพี่เยอะ ดีกับพวกพี่เยอะนะน้องอาจจะเบื่อที่อยู่แบบนั้นแต่น้องมาเป็นเรานานๆน้องก็จะเบื่อเพราะว่าเราก็
ต้องทำงานนะ
<coughs> ทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อของ
ต้องมีขนม
อืมอ่ะกิน เนี่ยต้องทำงานเพื่อเอาเงินมาซื้อขนมพวกนี้ทั้งนั้นเลย ไม่ได้อยู่สุขสบายเลยนะ เป็นน้องนะอยู่ในเมืองบาดาลดีแล้ว
กินเลยนะกินเลย
น้องอาจจะเหงาทุกคนนะเหงาแล้วก็ออกมาเล่นน้ำ มาคุยกับพวกเรา
แล้วก็มาขอเกิดเป็นลูกของพวกเราสองคนนะ
อืม
ถามว่ามาเกิดได้ไหมเนี่ยน้องนินสามารถมาเกิดกับพวกเราสองคนได้แต่มันยังไม่ถึงเวลานะ
ตอนพวกพี่พร้อม อืม
อีกสัก 4-5 ปีไม่รู้อนาคตเลยเหมือนกันนะว่าแบบพวกเราเนี่ยยังจะเป็นคนรักกันอยู่หรือเปล่าเนาะ
อืม
อนาคตยังไม่รู้ยังไม่แน่นอนนะทุกคน ก็เลยยังไม่ขอตกลงไว้ว่าจะให้น้องมาเกิดนะ
ตกใจมากพี่ อยู่ตรงนี้ก็โผล่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้ยินเสียงตอนแรกคิดว่าลูกอะไรตกร่วงลงมาก็เลยมองไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
เจอน้องโผล่ขึ้นมาแล้วนี่มาจากตรงไหนเนี่ย
ตอนนั้น
ใต้น้ำ
มีทางขึ้นเหรอ
ใต้น้ำเนี่ยเหรอ
อ๋อ
ตรงนู้นเลยเหรอ
แสดงว่า
มีถ้ำเป็นถ้ำเหรอ
เป็นถ้ำเข้าออกของเมืองนาคาหรือเปล่า
จริงๆเจอน้องอยู่ที่สวนทุเรียนครั้งหนึ่ง
อืม อ้าวไปเจอมาเหรอ
ไปเจอมาที่สวนทุเรียนน้องไปจับกุ้งจับปูอยู่ที่นู่นอ่ะ
อืม แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยตรงนี้เป็นไงบ้าง
สบายดีนะ
แล้วอยาก น้องก็นั่นแหละนะที่ว่าไป
ก็เอ็นดูเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าอยู่อย่างนี้มันยังอยู่ได้อยู่น้องนินอยู่ไปก่อน
อยากจะมา
เนาะรอไปก่อน รออีกสัก3-4 ปีก็ได้
น่าสงสารทุกคนนะ คนก็อยาก คนที่เป็นคนอยู่ก็อยากไปอย่างอื่นส่วนไอ้คนที่ไม่ใช่คนเนี่ยอยากจะขึ้นมาเป็นมนุษย์เหมือนปกตินะมันก็ ความคิดมันก็เหมือนสลับกันไปอ่ะ แล้วขึ้นมาคนเดียวเหรอ ท่านปู่ล่ะ
เป็นแอบนะ
แอบมาอีกโอ้แอบมาบ่อยมากน้องนินเนี่ย เหมือนกับเขาจะรู้เลยว่าพวกเราอยู่ที่ไหนนะพวกเขาเก่งนะ จะสัมผัสถึงคนที่รู้จักหรือคนที่ผูกพันเนี่ยเขาจะขึ้นมาหาคนตามคนนั้นที่อยู่ตามริมน้ำนะเขาจะขึ้นมาหาพวกเรา ได้ง่ายมากนะ เหมือนเขาอยู่ข้างล่างเขามองเห็นเราเลยอะว่าเราอยู่ตรงไหนเขาขึ้นมาตามนั้นเลย สงสารเนาะ ไว้เราพร้อมเมื่อไหร่จะให้น้องมาเกิดเป็นลูกหรอนะพี่นะ นะน้องนินน้ำมีนะ น้องนินมีรอยแบบช้ำๆที่แขนเลยนะไม่รู้ว่าโดนอะไรมา
โดน
โดนหิน ว่ายน้ำไม่ดูเลยนั่นหินขูดตัวมาแล้วพี่ นะปิดตาว่ายน้ำหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles>
<coughs>
นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะดูน้องดิจ้ำม่ำเลยนะทุกคน
จำมั่มอ้วนมากเซลลูไลท์เยอะมาก
<chuckles>
โอเค
แล้วกลับบ้านกับพวกพี่ไหมล่ะ ไปนอนบ้านพี่แฝดไหมเดี๋ยวตอนเย็นพี่ไปหา
ไม่นะ
ไปบ้านผมไปแล้วนะต้อง
น้องก็ไม่ เอานะ
ผมทำที่อาบน้ำให้น้องนะเป็นอ่างน้ำนะพี่นะให้น้องให้ลงเล่นน้ำ
จะอยู่นอนในกะละมังทั้งวันอีกนะ เขาก็แบบอยากอยู่กับแบบพวกเราแบบปกติเนาะที่แบบไม่ต้องอยู่กับน้ำตลอด
โอเค ใช่ ใช่ไง
แต่ด้วยความที่เขาเป็นแบบเนี้ยเขาก็ต้องอยู่กับน้ำนะทีนี้มันกลายเป็นว่าเป็นปัญหา โลกแตกนะ ยิ่งวันนั้นอะวันที่ไป พม่ากับพวกเราอะนะน้อง ไม่อยู่ไม่ได้เลยนะ
ผิวแห้งหมดเลย
ผิวแห้ง แล้วก็มีอาการคล้ายๆกับซึมๆอะนะ เหมือนคนเหนื่อยอะนะขึ้นเขาอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะน้องขาดน้ำเนาะ
ใช่
คุณได้ยิน
ฮะ
ก็เรียก
พ่อเรียก
ทุกคนครับ มีคนเรียกน้องให้กลับไปแล้ว มีคุณพ่อเหรอ เรียกตามหาอยู่คือน้องจะได้ยินแต่เราไม่ยินหรอกแต่น้องได้ยินเลยตอนนี้ลมพัดด้วยน้องบอกว่าถ้าผมไม่กลับไป จะโดนใช่ไหม จะโดนพ่อดุนะ
อ่า
เอาน้ำไปกินแล้วดิไม่เอาเหรอ
หนึ่ง พอรีบก็ขึ้นมา
น้องนินเดินทางดีๆนะ ไว้เจอกันใหม่น้องนินบ๊ายบาย ไว้มาใหม่น้องนิน ระวังระวังด้วยเปิดตาว่ายน้ำด้วย ทุกคนดูน้องนะน้องจะลงไปแล้ว ระวังระวังน้องนินระวังหิน เจอกันใหม่นะ ไปแล้วทุกคน เด็กน้อยเมืองพญานาค
อุ้ยหายไปเลยอ่ะ
โอ้ยไปแล้ว ทุกคนดูดิน้องหายไปแล้วพี่ ไวมาก น้ำก็ไม่เอาไปนะ
หายไปเลยอ่ะ
อุ้ย ลงไปแล้วทุกคนนะน้องวันน้องมีทางลงนี้หายไปเลย วันนั้นหายไปแล้ว หายไปเลย หายไปต่อหน้าต่อตาพวกเราเลยทุกคนนะ ก็ถือว่า
เสียงเหมือนกระดิ่งเลย
<coughs> เนาะก็คงจะอยากมาเกิดเป็นคนเหมือนเราแล้วแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเราเหนื่อยลำบากนะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทนะ โอเคน้องออม ก็เราจะเดินทางไปหาพ่อปู่ท่านเท้ากันละ
เรานั่ง มานานแล้วสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้ต่อเป็นคลิป2คลิปนี้เราขอปิดคลิปก่อนแล้วก็ เราดูว่าอนาคตเราจะมีลูกด้วยกันหรือว่าจะให้น้องนินมาเกิดกับเรานะดูก่อนเนาะโอเค